ความสุขเป็นพลังงานบวกอย่างหนึ่งครับ ความสุขเนี่ยทำให้ชีวิตสนุกสนาน มีสีสัน และรู้สึกได้ถึงการถูกเติมเต็มในชีวิต สิ่งที่ผมและบุคลากรในศาลจังหวัดเดชอุดมได้ร่วมกันให้นิยาม และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเกิดผลสัมฤทธิ์ก็คือ สุขสมดุล หรือการมีความสุขร่วมกันทั้งคู่ความ ประชาชนผู้มาติดต่อราชการ และบุคลากรผู้ปฏิบัติงานในศาล ดังนั้นการดำเนินงานในทุกรูปแบบของศาลจังหวัดเดชอุดม จึงยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมทั้งการรับฟังความคิดเห็นของบุคลากรในทุกส่วนงาน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีความสุขในการทำงาน และส่งต่อความสุขนั้นไปยังประชาชน ผ่านทางรูปแบบการให้บริการต่างๆของศาลที่มีความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
ด้านที่ 1 สภาพบรรยากาศ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานในศาลทำงานอย่างมีความสุขและเป็นมิตรต่อกัน ภายใต้สภาพบรรยากาศที่มีความสะดวกปลอดภัยและถูกสุขลักษณะอนามัย ศาลจังหวัดเดชอุดมได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการดำเนินงานเกี่ยวกับสภาพบรรยากาศ ได้แก่ อาคารสถานที่ สร้างจิตสำนึกบุคลากรเพื่อให้สภาพภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณของศาลมีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม เหมาะสมแก่การเป็นสถานที่ปฏิบัติงาน รวมถึงสนับสนุนภาพลักษณ์ของการเป็นหน่วยงานศาลยุติธรรม บรรยากาศในการทำงาน กำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัย ควบคู่กับการนำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาใช้ เพื่อสนับสนุนการทำหน้าที่ด้านรักษาความปลอดภัย พร้อมทั้งสร้างทักษะการป้องกันตนเองเบื้องต้นให้แก่บุคลากรโอกาสในการเสนอความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงรูปแบบการปฏิบัติงาน ด้วยการมีช่องทางที่บุคลากรในศาลสามารถเสนอแนวความคิดเห็นได้อย่างเป็นอิสระและไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ด้านที่ 2 ดิจิทัลและนวัตกรรมการบริการ สร้างแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้บริการแก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมของสำนักงานศาลยุติธรรมโดยกำหนดมาตรการเพื่อกำกับ ควบคุม ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมของสำนักงานศาลยุติธรรม ตรวจสอบการดำเนินการที่มีความเชื่อมโยงและเกี่ยวเนื่องกับทุกระบบ พร้อมทั้งยังได้มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาและพัฒนาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อศึกษาการนำเครื่องมือทางเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมการบริการของสำนักงานศาลยุติธรรม มาใช้ในการปฏิบัติงานของศาล พร้อมทั้งให้ความรู้และพัฒนาให้ผู้ปฏิบัติงาน มีทักษะในการใช้งานระบบต่างๆได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 3 การเข้าถึงประชาชน พัฒนารูปแบบการดำเนินการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการต่างๆของศาลยุติธรรม โดยการสร้างจุดเชื่อมโยงการเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมของสำนักงานศาลยุติธรรมได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสที่คู่ความสามารถเข้าถึงกระบวนการของศาล เช่น การให้ความสำคัญในความแตกต่างระหว่างเวลาทำการของศาล และเวลาที่คู่ความสามารถเข้าถึงบริการต่างๆของศาล โดยออกแบบการนำเครื่องมือทางเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีความทันสมัยมาใช้อย่างเป็นระบบ ด้านที่ 4 การสร้างคุณค่าให้แก่องค์กร ส่งเสริมให้บุคลากรในศาลตระหนักถึงหลักสำคัญตามนโยบายของประธานศาลฎีกา รักศาล ดำเนินงานกิจกรรมโครงการ เพื่อส่งเสริมให้เกิดความรักและผูกพันภายในองค์กร รวมถึงการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการมีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี เพื่อความพร้อมในการปฏิบัติงาน ร่วมใจ สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการทำหน้าที่ของตนเอง และภารกิจขององค์กร ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่สังคมบ้านเมือง ผ่านทางกระบวนการดำเนินงานของศาลยุติธรรม และพลังแห่งความสามัคคีที่จะส่งเสริมให้หน่วยงานบรรลุผลสัมฤทธิ์ในทุกภารกิจ รับใช้ประชาชน ดำเนินภารกิจของหน่วยงานโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมุ่งส่งเสริมให้บุคลากรมีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ และบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมุ่งมั่นให้ทำหน้าที่ให้ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายแก่ประชาชน ซึ่งการดำเนินงานในทุกกระบวนการดังกล่าวนั้น ก็เพื่อให้ศาลสามารถยกระดับมาตรฐานระยะเวลาในการพิจารณาคดี และประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชน เพื่อธำรงความเชื่อมั่นและศรัทธาที่ประชาชนมีต่อองค์กรศาลยุติธรรม ด้านที่ 5 การมีส่วนร่วม ส่งเสริม สนับสนุน และสร้างกระบวนการให้บุคลากรในทุกส่วนหรือกลุ่มงานในศาลมีส่วนร่วมในกิจกรรมและโครงการ เพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้และทักษะ โดยบุคลากรในทุกส่วนของศาลได้รับความรู้ที่มีประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานสนับสนุนภารกิจของศาล พร้อมทั้งสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาต่อยอด ให้การดำเนินงานของศาลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่ 6 การแก้ไขปัญหากำหนดให้ปัญหาเป็นภาพสะท้อนคุณภาพ รวมถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงานของศาล และสร้างกระบวนการบริหารจัดการเกี่ยวกับปัญหา โดยกำหนดแหล่งที่มาและจำแนกประเภทของปัญหา สร้างช่องทางรับรู้และรับฟังปัญหาอย่างรอบด้านสำหรับปัญหาแต่ละประเภท เปิดโอกาสในการมีส่วนร่วมในการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา บริหารจัดการกับปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยใช้ปัญหาเป็นเหตุปัจจัยพื้นฐานในการสร้างเครื่องมือ หรือกำหนดนโยบายในการดำเนินงานของศาลที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
จากเรื่องราวที่ท่านได้รับชมผ่านไปแล้วนั้น คือสิ่งที่สนับสนุนให้เกิดกระบวนการสุขสมดุล
ทั้งผู้ปฏิบัติงานในศาลที่ทำงานอย่างมีความสุข และประชาชนที่เมื่อแรกเข้ามา มีความทุกข์ใจวิตกกังวล แต่ก็พบกับรูปแบบบริการที่ดี และบรรลุผลในทางคดีตามข้อเท็จจริงบนพื้นฐานของกฎหมายด้วยดีและมีความสุขส่งผลให้ศาลจังหวัดเดชอุดม
เป็นสารตั้งต้นแห่งความสุข